สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะน้องพลอยนะคะ
เคยอยู่ไหม
ผู้โดยสารของเรา เราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ จะเดินทางไปจำปาดงนะคะ
ครับเออเบนดู
มีพี่แอน โอ้โห เต็มนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องแหม่มก็ไปด้วยนะคะ วันนี้แล้วก็มีแม่เบนแล้วก็พี่สาวปานนะคะต้อง
เรือนเพลือเท่าระเบือยับเข้าไปนะ
นั่งด้านหลังนะคะเพราะว่า
ตอนนั้นตูดเพลือ
เด็กๆก็เต็มแล้วนะคะ ทุกคน ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนรถที่
เดี๋ยวป้าอยู่สกลนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไป ถึงสกลแล้วให้เด็กๆไปนั่งรถตู้กับลุงกับป้าดีกว่านะคะ แต่งานทายใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว คาดเบลก่อนนะคะทุกคน
ฉันว่ามันไม่ใช่นะ ทุกคนสังเกตหน้าเรามันมากเลยนะ
โอ้ยลุงหว่างก็ไปเหรอ
ใช่
อ๋อไปพร้อมกันกับเราเหรอ
เอาจักรยานไปด้วย
นึกว่าไปทีหลังน้องตอง
เอาจักรยานไปก็ยังนั่งทางหลังอยู่
น้องตองเป็นผู้โดยสาร
ตอนนี้
เราเดินทางนะคะ 11 นาฬิกานะคะ วันนี้ไปเร็วเนาะ
ใช่ก็จะถึง
ร้อนมากทุกคน ด้านผู้โดยสารด้านหลัง2 คนนะคะ เพราะว่าด้านใน
เปิดอีกได้ไหม
มันเต็มแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
เปิดตรงนี้
เย็นหรือยังเบน เราไม่บังแอร์เธอแล้วนะ
ถึงไหม ร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน ด้านหลัง2 คนนะคะสาวปานกับแม่เบนนะคะ
ใช่
ก็ต้องอดทนร้อนสักนิดนึงนะคะ
ไม่นิดค่ะตอนนี้40 องศา
โอ้โห40เลยเหรอพี่แอน
เดี๋ยวดูกัน
36 37
จริงเหรอ
ผู้โดยสารของเราอยู่ด้านในนะคะ ก็มีพี่แอน
พี่ออ
แล้วก็พี่อ้อน้องเบนน้องพลอยน้องแหม่มนะคะเด็กๆ
35 องศาเหรอเนี่ยฉันนึกว่า45
36ถ้าไปถึงตอนเที่ยงนี่น่าจะ40วันนี้น่าจะถึง39 40 40เลย
แม่มันร้อนมากเลยนะแม่
ใช่ร้อนร้อน
เราจะเจียวไข่ด้วย
โอ้โห ลุงหวาง
ลุงหวาง
ซิ่งมากเลย
ลุงหวางซิ่ง
สายซิ่งมาก
เราจะแซงลุงหวางนะทุกคน
ตามไม่ทัน สงสารผู้โดยสาร
เขาเอ้ยแต่อยู่ที่ไหนสัก
สงสารผู้โดยสารอยู่ด้านหลังนะคะ
อยู่สกล
อยู่ใส่ละ
นี่จะหมวกแล้วสกุลอยู่ตัวโยต้า
อยู่ โตโยต้า
กับกระตาคนอื่น
มารับรถเลยเนาะ
24วันที่เช้าบ่ฮามา วันจันทร์
24ไม่ได้ไม่ได้เศร้า
วันที่เราไปกินกาแฟ
ใช่
ป้าถึงว่า แม่ พอเจ้าคือสิงแท้
เขายังบอกป่านนางรถแค่
<laughs> ป่านนางรถ
เราได้ใบขับขี่อยู่บ่
ไป
อุ้ย
อย่าซิ่งเลยเด้อมันว่า
เดี๋ยวรถมันร้อนนะลุงวาง
น่ะจะซิงละไดเบิ่งเลยเด้อ
ติดตามไม่ทัน
ยันมีด่านเที่ยวหันนะ
<laughs>
ติดตามไม่ทันนะ
พัน อีแมมไออีแมมอะไรวะนี่อีตองพนังหลัง <laughs> นั่งกับจักรยาน
เราคุณจักทางแล้วบ่
หูจักแล้ว
ไอ้ว่างอะ บ่แม่
ไม่แบบเปิดอ่าน
ยังไม่ได้หูจักหรอกเพราะว่า
แล้วเราแวะสกลแล้วเราไปก่อน
น่าเราไปถืออีกเรื่องหนึ่ง
เราเปิด location เป็นอยู่
เอาแล้วรอบที่แล้วมันเดซับเพื่อพาไป
แม่
คอย
เออ
ตายจะเป็นลุงมีคอนโทรล เป็นลุงอยู่แถว
สามารถนะเนี่ยมันเป็นป้ายอันมุกดาหารกับสกลนะ สกลนะเลี้ยวซ้ายมุกดาหารนะตรง เราไปอยู่เลี้ยวซ้าย
เจ้าเดินทางอย่างไร
อืม
คะ
จริงๆเขาต้องมามุกดาหารมาหามือนะ
เอาระบาดนะ
เราก็เข้าไปสกล
จ้างนางรำมีไลน์เปล่าคะ ไลน์แอดนะ คุยไหมคะ
เจ้าคุยทำไม
เอาไลน์เพิ่มเอาไลน์เขา
ได้ทาง
ติดต่อทางนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงสกลนครนะคะ มีงานด่วนนะคะ เดินทางมาถึงสกลนครแล้วก็มาเจอคุณลุงกับคุณป้านะคะ ที่ ตรงข้ามสนามบินนะคะ ลุงป้ามาทำธุระนะคะที่อโรมานะคะ บรรดาส่งพี่แอนไปขึ้นรถตู้แล้วนะคะ ขึ้นรถคุณลุงแล้วนะคะ แล้วพี่สาวปาน
ก็บอกไปเข้าเองละฮอตก่อน
พี่สาวปานแล้วก็แม่เบ้นนะคะ จะไปขึ้นรถตู้กับคุณลุงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้า ไปขึ้นกับคุณลุงนะคะ เอยสัมภาระไปแล้วนะคะ ไปเรียบร้อย ไม่รู้ว่าคุณลุงจะพากลับตอนไหนเด้อ <laughs> จะทันลำตอนเย็นหรือเปล่า นั่นไงนั่นไงคุณลุง เดี๋ยวลงไปหาคุณลุงก่อน ต่อนะคะทุกคนตอนนี้กำลังทยอยนะคะลำเลียงผู้โดยสารขึ้นรถตู้นะคะ มีรถ3 คันเลยนะคะ
เอาเดี๋ยวเอาโน้ตบุ๊กเข้าข้างหน้า
เด็กๆนะคะ3-4 คนแล้วเราก็นั่งโล่งนะคะ มีแค่น้องแหม่มนะคะ ที่อยู่ข้างใน มาลำเลียงผู้โดยสารนะคะ อยู่
เดี๋ยวมีเป็นเพอกระเป๋านะมีเป็นเพอ
สกลนคร ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เหลือแต่เต็นท์ไม่เป็นไร
<laughs> แค่นี้ละ
ไปแล้วนะคะทุกคน
ถือให้หน่อย เอาจาก2 นาทีก็พอ เดี๋ยวเราจะ วนรถกลับนะคะ เราก็เหลือผู้โดยสารแค่3 คนแทนกล้องเลยพี่อ้อว่าเรามีใครบ้าง
นี่
เหลือแค่น้องแหม่มพี่อ้อแล้วก็แนนนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตอนนี้
ผู้โดยสารไปรถคันด้านหน้าหมด
กระจายไปหมดแล้วตอนนี้
ทั้งรถตู้นะคะ แล้วก็ รถอีซูซูลุงพันธ์นะคะ ลุงพันธ์ขับนะคะรถอีซูซู
อ๋อ
เดี๋ยวคุณป้าก็จะไปซื้อของหลายอย่างแล้วเราก็น่าจะได้เดินทางไปก่อนนะคะมุ่งหน้าไปก่อน
จะแผนอะไรไปก่อน
แต่ตอนนี้หาที่กลับรถก่อน จะวนกลับรถไปจะวนกลับไปโรบินสันก่อนนะคะ ไปทำธุระที่โรบินสันก่อน เขา
ไปพัก
เราไปกินข้าวต่อ
อืม
เพราะว่าพี่ยาย่าที่จ้างเราแกอยู่สกลนี่
อ๋อ
แกยังไม่ไปนู่น
ลุงพันธุ์เดี๋ยวเมื่อก้อนเหรอวะ หรือไปกับเดี๋ยว
ไปน้ำเดียว
อืม
แต่ไม่เป็นของเรา
เราก็ตามลุงไปกันนะคะ
ตามแต่ไม่ได้ตามสุดนะ
ตาม <laughs> ใช่
ตามแต่ไม่ได้ตามไปสุดนะคะ
อย่าเพิ่งเด้อ
เปลี่ยนแล้วนะทันทีบอก
ลุงพันธุ์ ไปค่ะเรา เสกลุง ไปแล้วเด้อจะไปโรบินสันก่อนนะคะ
แซงลุงแล้วนะคะตอนนี้
จะเที่ยงแล้วนะคะ หิวข้าวแล้วนะคะ